วันนี้มีใช่ไหมฮะมีครีมนิสิตมา
ค่ะ เดี๋ยวจะลองขายของนะคะ
ได้เลยขายเลย
ก็คือวันนี้นะคะลิลลี่นะคะ มาพร้อมกับครีมนิสิตครีมตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากธรรมชาติเลยนะคะ เกลือชมพูมาจากเทือกเขาหิมาลัย
อืม
แล้วก็มีสารสกัดธรรมชาติตั้ง 84 ชนิดเลยค่ะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจกับครีมนิสิตตัวนี้ ตัวนี้ช่วยอะไรคะ 1. ใครก็ตามที่มีผิวที่แพ้ง่าย แล้วก็ กลัวสารเคมีไม่ต้องกลัวตัวนี้ไม่มีสารปนเปื้อน ไม่มีสารอันตรายทั้งสิ้นบริสุทธิ์ผุดผ่องมากๆเลย และที่สำคัญใครที่มีฝ้ากระจุดด่างดำ ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้เอาไปโบ๊ะที่หน้าเช้าเย็นก่อนนอนนะคะ คือจะทำให้ใบหน้ากระจ่างใสมากขึ้น ฝ้ากระจุดด่างดำจะหายไป ริ้วรอยจะจางหายไปนะคะ จะทำให้เรามีผิวหน้าที่ชุ่มน้ำเต่งตึงค่ะแล้วก็นิสิตครีมเกลือชมพูตัวนี้นะคะ
อืม
มันดีมากๆ เขาเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่เอาเกลือชมพูเนี้ยจากเทือกเขาหิมาลัยมาทำผลิตเป็นครีม เพราะว่าสารสกัดของเขามันธรรมชาติมาก มันปังมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองใช้นะคะ วันนี้หนูลิลลี่มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จากปกติทั้งหมดเนี้ยนะ เกือบ 2,900 บาท
อืม
นะคะ แต่วันนี้เราไม่ขายค่ะ เฉพาะในรายการนี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ
อืม
เอาไปเลยรับทั้งหมด 5 เซตนะคะ เราแถมฟรีสบู่ให้กับคุณลูกค้าทุกออเดอร์
อืม
จ่ายเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นค่ะ
จาก 2,900 บาทลดเยอะมากๆนะฮะ
ใช่ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษเลย
ครับ add ไลน์เข้ามาก็ @nisit NISIT มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แล้วก็หาซื้อได้ที่วัตสันแล้วก็ CJ More
ใช่ค่ะทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทย นี่เลยครับ